Hyundai Staria Premium แต่งชุดใหญ่ ห้าแสน บาท ได้อะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับก๊อฟนะครับ แล้วก๊อฟก็อยู่ที่ scd autoseats นะครับ ก็จะเป็นร้านตกแต่งภายในนะครับ วันนี้ก๊อฟก็อยู่กับรถนี่เลย Hyundai Staria Premium นะครับ ด้วยงบประมาณคันนี้เนี่ย ห้าแสน บาท ได้อะไรกันไปบ้างนะครับ ต้องบอกว่าจัดเต็มทั้งคันนะครับ ได้ทั้งคันไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับเบาะแถวสอง เบาะหลังเอามาทำให้มันนั่งสบายขึ้น พื้นไม้ลามิเนตนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งอย่างไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยครบหมดเลย เดี๋ยวไปแนะนำทีละอย่างกันเลยครับ ก็เริ่มจากหน้ารถก่อนเลยนะครับ สังเกตง่ายที่สุดจะเป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟยาวแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟสัญญาณเลี้ยวเนี่ย ซ้ายและขวาเนี่ยเวลาเปิดไฟเลี้ยวไฟมันจะเป็นวิ่งนะ ต้องบอกว่าของเดิมรถเนี่ยจะมีแค่ไฟซ้ายและขวาตรงกลางเนี่ยจะเป็นฟันหลอหรือไม่มีนั่นเองนะครับ แบบนี้คือเพิ่มความปลอดภัยสังเกตง่ายเห็นชัด แนะนำให้ทำเพิ่มนะครับสำหรับรถ Hyundai Staria เลยนะครับผมอยู่กับไฟท้าย Hyundai Staria นะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายเพิ่มระบบไฟเลี้ยว แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวโคมข้างบนนะ ของเดิมถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมพวกนี้โคมโคมข้างบนเขาจะมีโคมมาให้ แต่ว่าไม่มีเม็ดไฟก็คือไฟไม่ติดนั่นแหละ มีแต่โคมมาทีนี้เราก็มาเพิ่มในส่วนของความปลอดภัยแล้วกันนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวเนี่ยของเดิมมีแค่ข้างล่างแค่จุดนี้ วันนี้เราทำให้มันสังเกตได้ง่ายเห็นชัดนะครับ ออกข้างแล้วก็วิ่งเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็โคมโปรเจคเตอร์ข้างบนก็ติดนะครับ สวยงามเป็นโซทาวเวอร์เลย ไฟท้ายเพิ่มระบบเพิ่มความปลอดภัย ความสวยงามเนี่ยเอาไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครับ แนะนำเพิ่มครับ ก็เดี๋ยวจะเข้ามาภายในรถนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่กำลังจะขึ้นรถเนี่ยเราจะเจอบันไดข้างนะครับ รุ่นนี้จะเป็นบันไดข้างแบบเข้ารูปนะครับเนี่ยครับทำให้การขึ้นลงรถเนี่ยทำได้ง่าย ต้องบอกว่ารถฮุนไดเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะ การขึ้นลงรถถ้ามีผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กเล็กขึ้นรถจะทำได้ยากค่อนข้างลำบากนะครับ ทีนี้ติดบันไดข้างเพิ่ม อันนี้แบบ fix นะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานอะไรเลยนะครับ ติดข้างตัวรถต่อให้เกิดอุบัติเหตุบันไดโดนก่อนสีรถตัวรถดีกว่าครับ ดีกว่าที่จะไปโดนตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานง่ายหรือว่าดูแลรักษาก็ง่ายอ่ะเข้ามาข้างในก็มาอยู่กับเบาะแถวหน้า เบาะแถวหน้าบ้านนี้เนี่ยก็จะมีการทำเพิ่มในส่วนของเอาเบาะเดิมเนี่ยมาเสริมฟองน้ำนะครับ หุ้มหนังใหม่นะครับแล้วก็เสริมทรงให้มันนั่งสบายจากเบาะไซส์เล็กๆ วันนี้เบาะไซส์ใหญ่เดินทางไกลๆเนี่ย เบาะมันรับสรีระเวลานั่งมันจะไม่เมื่อยนะครับ ไม่ต้องนั่งห่อตัวอ่ะนั่งกันสบายๆและที่สำคัญยังมีหูหมอน เป็นแม็กกี้เมาส์เวลาพิงเวลานอนเนี่ยก็คือไม่ตกหมอนไม่ต้องปวดคอ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งเบาะข้างหลังที่เป็น วี ไอ พี ด้วยซ้ำเบาะคนขับและข้างคนขับก็นั่งสบายขึ้นได้ครับ เข้ามาดูแบบกันก่อนได้ครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันข้างหลังครับเบาะ วี ไอ พี ก็เรามาต่อกับห้องผู้โดยสารแถวหลังนะครับเป็นเบาะ วี พี อ่าต้องบอกว่าบ้านนี้เนี่ย ชุดใหญ่จัดเต็มสำหรับเบาะ วี พี เน้นคนนั่งที่จะเป็นตัวเองนั่งเพราะบ้านนี้มีคนขับรถให้รุ่นนี้ที่ก๊อฟนั่งอยู่จะเป็นรุ่น เอส หก นะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นที่สามารถสั่งการผ่านจอทัชสกรีนได้นะครับใช้งานง่ายๆครับจิ้มจออย่างเงี้ยกดแค่สองครั้งเนี่ยเราก็ทัชสกรีนจอใช้งานได้แล้วนะครับซึ่งไม่ต้องไปก้มในการปรับเบาะอะไรรุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานเป็นผู้ใหญ่ใช้อาจจะไม่เหมาะกับเด็กเด็กจะซนหน่อยแต่รุ่นนี้ข้อดีคือ สรีระเบาะเท้าแขนของตัวเบาะยาวอ่าแล้วก็รองน่องเนี่ยพิเศษที่สุดก็คือจะเป็นสองชั้นเดี๋ยวลองเปิดรองน่องให้ดูนะสำหรับ เอส หก นะคือรองน่องรุ่นนี้เป็นสองชั้นเวลาการนั่งเนี่ย การยืดขาเนี่ยต้องบอกว่าโหเยอะมากๆดูดูดูรองน่องสามารถยืดออกมาได้แบบนี้มันเหมาะกับที่จะเป็นเบาะนอนในรถด้วยซ้ำอ่ะถอยเบาะนิดนึง อ่ะแบบนี้ ต้องบอกว่า เอส หก ต้องเป็น เอส หก เท่านั้นที่ทำได้ของเรานะครับแล้วก็เรื่องใช้งานปรับเดินหน้าถอยหลังเอนนอนรองน่องทุกอย่างนะครับ อยู่ที่หน้าจอทัชสกรีนทั้งหมดแล้วนะครับข้างๆของเท้าแขนอีกข้างหนึ่งเนี่ยอย่างนี้ สามารถสไลด์ถอยหลังได้มันจะเป็นที่วางขวดน้ำและข้างในช่องเล็กๆตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จแบตรวมถึงเวลาจะนั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ยขี้เกียจที่จะถือก็แค่พิงไว้ แบบนี้นะครับรุ่น เอส หก เป็นแนวแบบ business เลยเน้นผู้บริหารนั่งนั่งสบายมากแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆต้องบอกว่าฟองน้ำเนี่ยฟูนุ่มมากๆนะรุ่นนี้ใครอยากได้แบบนั่งสบายเน้นพักผ่อนเดินทางไกลๆบนรถเป็นผู้ใหญ่นั่งรุ่นนี้แนะนำครับ เอส หก อ่าแล้วก็ยังมีรายการเพิ่มเติมอย่างตัวพื้นเนี่ยสังเกตนะครับจะเป็นพื้นไม้ลามิเนตนะครับบ้านนี้ทำทั้งคันนะครับถ้าสังเกตอันนี้จะเป็นลายดำตัดขาวมันจะเป็นลาย หินสีดำแล้วก็มีสีขาวแซมๆต้องบอกว่าสวยงามข้อดีของลามิเนตก็คือ ทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับอาจจะเกิดเรื่องเกิดรอยตามการใช้งานแต่ว่าตัวเนื้องานมีการเคลือบกระเบื้องเคลือบสารไว้แล้วนะครับเป็นกันลงกันรอยพวกนี้ใช้งานได้ยาวๆนะครับดูแลง่ายก็ฝากไว้ด้วยครับพื้นลามิเนตนะครับอ๋อเพิ่มเติมเห็นหลังเบาะคนขับมันจะมี เป็นเหมือนกล่องอะไรขึ้นมาอันนี้คือทำเพิ่มนะเป็นโต๊ะพับหลังเบาะเนี่ยครับเราสามารถ ดึงลงมาใช้งานได้มีทั้งที่วางขาแล้วก็ เป็นโต๊ะเอาไว้ทำงานก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพักของทานข้าวจะใช้งานจริงๆ ปรับเบาะเดินหน้าเข้ามาแบบนี้ อ่ะตัวโต๊ะเนี่ยก็จะมีการ เป็นแท่นเล็กๆอ่าจุดเล็กๆเอาไว้วางโทรศัพท์อันนี้คือ wireless charger ก็คือเราแค่วางโทรศัพท์ลงไปเดี๋ยวตัว wireless charger เขาก็จะชาร์จเองนะครับแล้วก็บริเวณทางซ้ายพื้นที่ว่างๆตัวนี้ก็วางคงวางของกระเป๋าหรือจะที่พักเอาไว้ทานข้าววางขวดน้ำวางได้เลยแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่น manual manual คือ เราสามารถใช้งานแยกและอเนกประสงค์ได้อย่างเช่นอยากจะแค่วางขาเก็บลงไปวางขาได้เลยอยากจะได้แค่โต๊ะอย่างเดียวไม่อยากได้วางขามีรองน่องแล้ว พับรองน่องเก็บอ่ะข้อดีของโต๊ะพับ manual คือใช้งานได้แยกอิสระอเนกประสงค์ครับเหมาะนะสำหรับบ้านมีครอบครัวมีเน้นทำงานบนรถเพราะพวกนี้เขาจะไม่ได้มีพื้นที่ให้เราได้ได้ใช้งานอะไรพวกนี้หรอกทำเพิ่มไว้ครับแนะนำครับอ่าเดี๋ยวไปต่อกันเบาะข้างหลังนะครับที่จะเป็นเอาเบาะเดิมมาทำให้มันนั่งสบายขึ้นไปดูกัน ก็ก็มาอยู่กับเบาะหลังสุดของแถวสี่นะครับเอามาทำเพิ่มในส่วนของการเสริมฟองน้ำหุ้มหนังใหม่แล้วก็ยังเสริมรองน่องไฟฟ้าด้วยต้องบอกว่า Hyundai เป็นรถทั้งมีทั้งหมดสี่แถววันนี้เอาออกไปแถวหนึ่งก็คือแถวสามนะครับเพื่อที่จะมีพื้นที่ในการนั่งสบายขึ้นเก็บของได้เยอะขึ้นถ้าจะไม่ถอดเบาะออกเลยเนี่ยพื้นที่มันจะเหลือน้อยก็คือนั่งไม่สบายส่วนมาก Hyundai เขาจะรู้กันว่าเอาออกสักแถวหนึ่งอ่ะเรามาอยู่กันที่เบาะหลังตัวนี้ทำเพิ่มทำอะไรบ้างหนึ่งเสริมฟองน้ำหุ้มหนังใหม่เบาะจะไซส์ใหญ่ขึ้นนั่งสบายขึ้นนะครับฟองน้ำหนาขึ้นแล้วก็ยังมีในส่วนของการเพิ่มตัวรองน่องไฟฟ้าเดี๋ยวก๊อฟลองนั่งตัวซ้ายให้ดู ตัวซ้ายเนี่ยเพิ่มมาแล้วก็คือสวิตช์ต่างๆในการปรับรองน่องเนี่ยจะอยู่ที่ตรงกลางเราจะไม่ได้ทำยาวครับทั้งหมดนะจะมีพื้นที่ที่จะเอาไว้วางขาหรือว่าเป็นสวิตช์การใช้งานแบบนี้เราจะใช้งานเนี่ยเราแค่กดสวิตช์ตัวกลางตัวนี้รองน่องขึ้นแล้วนะครับรองน่องไฟฟ้ากดขึ้นกดลงแบบนี้ทั้งซ้ายและขวา อ่ะการสั่งการจะอยู่ที่ตรงกลางตัวนี้ แบบนี้เลยแล้วก็เบาะเนี่ยมีการแบ่งการใช้งานเป็น สี่สิบ หกสิบ ส่วนมากรถเบาะแบบนี้ทำมาเพื่อให้มันอเนกประสงค์ใช้งานได้ดีขึ้นง่ายขึ้นสมมุติตัวนี้ไม่มีคนนั่งอยากจะวางของดึงสลักลงพับลงอ่ะแบบนี้จะจะวางของมากขึ้นจะใช้งานยังไงอเนกประสงค์การใช้งานของเราได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีช่องตรงกลาง เอาไว้เป็นที่วางแก้วน้ำถ้าอยากจะข้างหลังเนี่ยวางแก้วอยากวางใกล้ๆตัวเองนะครับอาจจะปรับเบาะนิดนึง อ่าต้องบอกว่าตัวนี้มันปรับตามองศาที่วางแก้วน้ำเนี่ยที่วางมือเนี่ย เราปรับเบาะเอนนิดนึงให้องศามันเสยขึ้นเราวางมือเราวางแก้วน้ำแบบนี้ได้เลยนะครับต้องขอแนะนำว่ารายการนี้ลูกค้าแนะนำทำกันเยอะเพราะว่าเบาะหลังสุดเนี่ยนั่งได้สามคนการแต่งแบบนี้ จะเป็นการแต่งแบบนั่งเจ็ดคนสบายๆขอฝากไว้ด้วยครับกับ Hyundai Staria แต่งครบ ห้าแสน ได้อะไรบ้างแบบนี้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถ Hyundai Staria Premium แต่งเต็มงบ ห้าแสน ได้อะไรกันไปบ้างแบบนี้เลยนะครับ ใครสงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติม หรือกดวนดูคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งเอ้ยทำไมมันสวยจังอ่ะดูดูอีกรอบหนึ่งได้ อยากจะดูแลให้เต็มที่นะครับ ส่วนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักหากอฟนะครับ หรือที่ Facebook Fanpage scd autoseats ของเราได้เลย อยากไปดูผลงานคันอื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆ ก็ไปที่ YouTube Channel scd autoseats นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยภายในเดือนนี้นะ สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยเราจะเริ่มมีงาน Motor Expo นะครับ ที่เมืองทองธานี ก็ใครอยากได้บัตรเข้างานฟรีนะครับ ก็ติดต่อแฟนเพจนะครับ หรือมาเจอกันที่หน้างานของทาง Motor Expo ที่เมืองทองก็ได้ มารับบัตรเข้างานของเราฟรี มีเยอะมากเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็อยู่ตรงไหนอะไรยังไง สถานที่บูธเนี่ย อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะ จะอยู่ตรงฝั่ง Accessory นะครับ แต่ว่าติดต่อเราก่อนเราจะได้ออกไปลองหน้าไปรับท่านนะครับ ส่วนวันนี้อยากมาดูงานจริงที่ร้าน scd autoseats พระรามสองนะครับ search Google Map ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้วย วันนี้ก๊อฟลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ ฝากด้วยครับ